မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ လိၵ်ႈထႆးၶႃႈ ปากปลาย ยี่สิบเอ็ด ၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ อ่า ปากปลาย ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็เป็นตอนฝึกรูหนังเก่าค่ะ สังเกตว่าพี่น้องค่ะ ไปไล่เรียบเฮียนตอนหนึ่งตอนสองวันมาเนี่ยก็แค่นต่อเขาก็ด้วยที่เนื้อกลุ่มอันคาตั้งไว้ชื่อห้องว่าเฮียนลิกไทยนั่นนะคะเนาะ อ่าเฮียนลิกไทยเนี่ยเป็นกลุ่มคาตั้งไว้ค่ะเนาะเข้ากว่าจอยเขาในนั้นเสียก็เรียบเฮียนเงาต่อไปต่อถึงที่ในไรอยู่ค่ะ ค่ะในก็ติคัดเจออ่าเป็นแผลเป็นกว่าต่อป้อยเยาเล่มสี่ค่ะเนาะเมื่อเรียกเป็นเล่มสามเอาค่ะเนี่ยค่ะเลยเป็นแผลมาปันหมอกอ่าเล่มหนึ่ง สอง สามป้าแนวค่ะ มันเดี๋ยวมีสามปรับค่ะนะอ่าซัมบ่ได้เสียงแทงปั๊บมาค่ะนะเพราะว่าแทงปั๊บมาเนี่ยก็ปองว่าลิกแถวค่ะยาวกว่ายาวในค่ะเนาะอ่าในก็สั่งซื้อว่าเฮาคำหมอเอาในก็ได้เป็นตื้อตั้งลีตอนตาพี่น้องค่ะตีเจียวหมอลิกไทยและตีเจียวหมออ่านหมอแต้มในค่ะเนาะ เพราะว่าเคยหมอแต้มเนี่ยได้ก็หลุดฝึกแต้มหั่งก็เหลวนั่นค่ะเนาะอ่าเพราะว่าเฮาคาแต้มเนี่ยก็ตีตีนานยาวนั่นค่ะเนาะเปิงลงเนี่ยก็เพราะว่าตัวเจ้าเก่าใครหมออยู่เต้เนี่ยได้ก็ดูแลมีกำซึมกำแต้ม ว่าในตั้ง ปับลิกวันในหมายจ้อมหมายจอมแต้มจอมเนี่ยได้ก็ยุ่มยำว่าวันหนึ่งที่เป็นวันอันพี่น้องค่ะอ่าหมอรูหมอแต้มลิกไทยกว่าลีงามเลยค่ะ เพราะนั้นก็คาได้รู้อ่านในปันความห่มตัวค่ะนะ ค่าเช่า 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 เช้า สี เสาสี เสาสีอันคาได้เป็นภาษาปันบางอันก็อันคาพูดที่ปองคาได้ลัดในค่ะนะมันจึงค่าเช่าเนี่ยได้ก็เป็นกาเป็นกาคัดนั่นค่ะเนาะมันจึงกาคัดเฮิรนเนี่ยกาคัดอ่าอองตีเนี่ยจังนั้นค่ะเนาะค่าเช่าห้องเนี่ยก็เป็นที่เป็นที่ที่คัดห้องนั่นค่ะเนาะ เสาซี่เนี่ยได้ผมค่ะที่นี่ที่นี่ก็ปอที่ไหนกันค่ะเนาะที่นี่ งี่เง่างี่เง่างี่เง่าเนี่ยเป็นกวน เอ่อเงือซื้อลักซื้อจังไหนค่ะนะเขาได้ใกล้ว่างี่เง่าเนี่ย เช้านี้เช้านี้ เช้านี้ก็ในมือเตรียมได้ก็ว่าเช้าวันไหนสิตาก็มือเขาออกเสียงได้ออกเสียงยาวค่ะเช้าเช้านี้เนี่ยค่ะเนาะอ่าเป็นกลางในในเอ่อปัดเหนือในนั่นค่ะเนาะมือเจ้าในนั่นค่ะเนาะชี้ฟ้า ชี้ฟ้า บอกว่าจี้จี้เสือฟ้าค่ะเนาะม้าย่ำม้าย่ำในแล้วที่เป็นชื่อม้าค่ะอยู่เนาะนั่นก็ม้ากินให้ไหนค่ะอยู่ย่ำเนี่ยบอกว่ากินให้ค่ะด้วยเด้ ม้าย่ำ คำชูคำชู รู้ว่ารู้ว่าบอกว่าฮู้ว่าในก็หนึ่งก็น่าดูน่าดูในเอ่อเรียบลีค่ะด้วยไว้ลีลีด้วยไว้นั่นค่ะเนาะลีด้วยน่าดูเนี่ยบอกว่าเอ่อ ลองตั้งเสียงอัน มันจะเปิ้นกาลีตุ้ยเนี่ยจังได๋คะเปิ้นกา เรียบลีตุ้ยค่ะเนาะเรียบลีตุ้ยอันนั้นก็ อ่าเพราะว่าเสริหน้าอันนั้นจะหน้าตาขนาดในหน้าเนี่ยมันบอกว่าแลบแลบเป็นแลบลีตุ้ยอ่าจังได๋ก็เป็นข้อความจังได๋ค่ะเนาะใจกินนั่นค่ะมันจะว่าน่ากินในแลบลีกิน อ่ามันจะว่ามันกินดีนะมันจะอันว่ามันจะว่าอ่ามันหวานนะมันจะค่ะนะเอ่อน่ากินเนี่ยบอกว่ามันแลบลีกินให้ไหนก็เห็นกับค่ะตุ้ยก็แลบลีกินน้ำลายปุ้นจังนั้นค่ะเนาะอันนั้นก็เหมือนกัน มันแลบลีตุ้ยเนี่ยเนาะน่าดู สู้ซ่า สู้ซ่า ท่าน้ำท่าน้ำบอกว่าเป็นตาน้ำก็หนึ่งครับ ค่ำเช้าค่ำเช้าเนี่ยว่าเนาะ ค่ำก็คือค่ำค่ำเจ้าเนี่ยก็ยังไง เน่าเสียเน่าเสีย เน่าเสียบอกว่าเป็น เอ่อ เน่าเป็นละลายนั่นค่ะเนาะ เงี่ยหูเงี่ยหู ฟู่ฟ้าฟู่ฟ้า ย่าปู่ย่าปู่นะคะเนาะ ย่าปู่เนี่ยเป็นปอเทาเมเทาเองครับค่ะ ย่าเนี่ยเป็นเมเทาค่ะเนาะ ปู่ย่าตายายเนี่ยนะคะนะ อ่าปู่ย่าตายายปู่ย่า ปู่ย่าเนี่ยแหละสิเป็นไผ่ปอค่ะอยู่เนาะ อันนี้ ไปปอลีค่ะ กระแทงตรงค่ะ คู่ขี้คู่ขี้เนี่ยค่ะเนาะบอกว่าเป็นกูเฮเลยเป็นกิ๊กกูกิ๊กเนี่ยค่ะเนาะ พี่พ่อพี่พ่อ เอ่อปีเลยตั้งปอ ง้อเมียง้อเมีย เรียไร เรียไรเนี่ยค่ะเนาะ อ๋อ sorry เรียไร เรียไร ใช้ผู้ใช้ผู้ ยู่ยี่ยู่ยี่ ริมาริมา ช้าใยช้าใย ไม้เท้า ไม้เท้า เล่าว่าเล่าว่าเนี่ยบอกว่า มันใครเนี่ยเนาะใครเนี่ยว่า น้าแท้น้าแท้ แม่ค้าแม่ค้า ง้ามือ ง้ามือเนี่ยเป็นแม่ก้าค่ะนะ ง้ามือ ชื่อเท่ชื่อเท่ชื่อเท่เนี่ยจื้อคึกเข้มครับ เทน้ำเทน้ำแปลว่าถอกน้ำ ล้ำ ล้ำนะ ล้ำนะ ชะเง้อ ชะเง้อ เซ่อโง่เซ่อโง่เซ่อเรา sorry โซ่เราโซ่เรา เล้าไก่เล้าไก่เป็นเล้าไก่ค่ะ ไรนาไรนาไรนาเป็นไฮเป็นนา ท้าดีท้าดี ท้าตีเนี่ยครับเนาะท้าตี นิ นี้ นิ นี้ สี ชัว สี สัว นะครับ เป็นซ่าค่ะเนาะ สี สัว ชั่วดี ชั่วดี แล้วก็ ทีท่า ทีท่า ว่าไว้ ว่าไว้ ไร้ชื่อ ไร้ชื่อ รื้อช้า รื้อช้า ม้าห่อ ม้าห่อ นะครับเนาะ ม้าห่อ ย่อขา ย่อขา นะครับเนาะ อันนี้คำไปเลยอ่านตัวให้ปองในตึกหามาอ่านแม่นที่เนี่ยค่ะ ปรับจังในขณะมันจะว่าคาเลยอ่านไว้ลงนาค่ะนะอ่าอ่านคำมาไทยในพี่น้องเขาเนี่ยก็ได้เป็นปอนตันสุดตอนดาคายก็เป็นปอนตันสุดในคลิปกำเดียวค่ะนะอำไรฝึกไว้กำเดียวค่ะนะกูปอค่ะเพราะว่าค่ะออกจากเมื่อไรก็ค่ะได้มาพื้นปรับเนี่ยก็รู้อ่านในบันกว่าพี่น้องเขาในกำเหลียวนั่นค่ะเนาะเปิงลงได้ก็นั่นคือพี่น้องค่ะได้ออกลายเสียงมอลูมออ่านกันนั่นก้อยอ่าเป้าหมายอ่านในเอ่อความหมายมันในบางอันก็คาเต็มเป้าฮู้นั่นค่ะเนาะอันนี้ก็ว่างควางปันอย่างนำสิกำก็ยืนยันว่าอ่านำและเอได้ก็พี่น้องค่ะได้เลยพรดีกว่าอยู่นั่นค่ะเนาะก็อ่าย้อนสู้ให้พี่น้องค่ะอยู่ลีกินไว้ให้กันขึ้นอย่ามาส่งกันกูก็สิกำค่ะมาส่งค่ะ